ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง อังกฤษมื้อนี้ ขนมจีนถ้วยเก่าหม้อเก่า พี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนนั่งสิกินขนมจีนฮ้อนฮ้อน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบกับยายแดงอีกแล้ว มื้อนี้ยายแดงไปเบิ่งไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้พี่น้องผู้ใดก็กินขนมจีนอดบ่ได้ซะแล้วพี่น้องจัดค่ะจัด มาเด้อมาเด้อ พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าเป็นจั่งใดแน่ฟังทางอิงแลนด์ฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน เมื่อวานอันไปซื้อ ผัก ไปซื้ออาหารไทยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกพี่น้องฟ้าวไปฟ้าวมา ย้าน น้องก็เลยเขาก็เลยให้ผักอีตู่มานำ พี่น้องอุ้ย แซ่บคือเก่าพี่น้องมาเด้อ คือเห็นบ่พี่น้อง ถาดบักใหญ่ คนก็หน้าใหญ่มันฮ้อนมันเอาพี่น้องมื้อนี้ค่อยฮ้อน ค่อยฮ้อนฮ้อน แซ่บ โอ้ก็ลืมใส่ตุ่มหูจ้ะเนี่ย มันก็เห็นเจ้าของ กินแล้วจังไปใส่ ลืมข้าว น้องเอ้ยแซ่บคือเก่า ใส่ลูกชิ้นหลายๆ มื้อนี้เป็นเกษตรกร ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเกษตรกรมานะ เจ้า มื้อเจ้าเลี้ยงกินพี่น้อง พวกเจ้าเลี้ยงกินพี่น้องเอ้ย คือทางข่อยบ่ ผักแข้ง กระชาย แซ่บพี่น้อง อากาศร้อน ลืมใส่ตุ่มหู จนพ่อหูมันเบาหรอแม่ของเจ้า ไม่ได้ออกไปใส่มือพี่น้อง มันร้อน คำว่าห้องได้แดงอยู่เฮียนเลย คนบ่มักแดด ผักอีตูแซ่บๆกับขนมจีนเข้ากันค่ะ นายเป็นคนบ่ถนัดซ้ายพี่น้องเอ้ย แซ่บ ใส่ปากของกู บักข้าง มีหยังก็ใส่ไป วันที่ 23ยายแดงสิเปลี่ยนช่องเด้อพี่น้อง เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ แต่เปลี่ยนเป็นอิหยังก็ค่อยติดตาม มันยาว อันนี้มันยาวโพด อันนี้เจ๊แดงไฮโซเมืองผู้ดีอังกฤษพะนะ มันยาว ตั้งแต่ผัวก็พิมพ์เข้าหาบ่พ้อ อันญาติทางผัว ญาติทางน้องสะใภ้หาบ่พ้อ เขาก็เลยแนะนำมาว่า เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษว่าซั่นว่า แล้วก็ให้เว้าภาษาอังกฤษนำ ภาษาไทยนำ โอ้ย ไปรอดบ่น้องานนี่พี่น้อง เขาว่า เว้าถืกบ่ถืกเว้าไปโลดเขาว่า คนเขามาเบิ่งความตลก ความม่วน ว่าซั่นว่า มางานเขาแท้น้อ ถามว่า ว่าหยัง มันว่า แดง why you no talk English and when you eat food and you make food ว่าซั่นว่า โอ้ย มาบอกกูหัวอะไรสอบขึ้นในใจ ตั้งแต่เว้ากับสูกูก็ยังไปบ่รอดอยู่ว่าซั่นดอก หัวว่าซั่น เขาก็เลยว่าเนาะ How me can talk English for people understand เลยว่า <laughs> ตั้งแต่ I speak English นะ I don't understand yourself <laughs> หัวกันว่าซั่น <laughs> ลิ้นมันบ่ไปพี่น้อง คือจั่งกับอันไลเนี่ย อันข้าวเฮานี่ก็ไลจั่งซี้เนาะ อันไฟนี่ก็ไล <laughs> ข่อยสำเนียงบ่ได้ สิโบสิแบว ก็เดี๋ยวหัวกูหน่อย บ้าน คนอังกฤษสิได้เข้ามาเบิ่งว่าซั่นว่า เธอเป็นคนอัน เฮ็ดกับข้าวขาย เธอเฮ็ดไส้กรอกอันนู่นนี่ขาย เธอคือบ่เฮ็ดลงวิดีโอว่าซั่นว่า เออ ฉันบ่ทันได้พร้อมว่าซั่นดอก บอกกับเขา มันก็สิมีเบิดซุอันซุอย่างว่าซั่นดอก ผู้น้องสะใภ้บ้าน Why you no make Thai food show for video ซั่นว่า ตั้งแต่ฉันบอกกับเธอ เธอก็ยังบ่รู้เรื่องฉันอยู่ว่าซั่นดอก เธอจะแม่ฉันเฮ็ดวิดีโอลงจะบ่สัมภาษณ์พาฉันติว่าซั่นหัวว่าซั่น กินสมอยาก นี่ล่ะคันข้อยได้อยาก ข้อยต้องกินให้ได้ มันจะจื้อบ่เนี่ย อาหารยอดฮิต คันมันมีรางวัลนี่ บ้านเฮาก็สิได้ดอกตำบักหุ่ง รางวัลคนกินตำบักหุ่งดูรางวัลคนกินขนมจีน อาหารยอดฮิตสองเมนู พวกข่อยอิ่มพี่น้อง มึงจะจื้อบ่เนี่ย เฮ้ยอิ่มพี่น้องเอ้ย คุณข้าวคุณน้ำ พี่น้อง คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ จั่งค่อยมาเว้าจาหัวม่วนม่วนกันใหม่พี่น้อง ก็อยู่นำกันโดนๆ อย่าถิ่มอย่าปากัน ให้ฮักกันแพงกัน จับมือกันไว้ให้ถึงฝั่ง ย่างกันให้ถึงหม่อง แม่นสิย่างขึ้นโนนปานใด เฮาก็ย่างไป เซามีแฮงไป เดี๋ยวมันก็ถึงเองพี่น้อง เฮาก็ค่อยๆ ไต่เต้าไปทีละก้าวละก้าว เดี๋ยวมันก็ผลสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็ส่งกำลังใจให้เจ้า เจ้าก็ส่งกำลังใจให้ข้อยจั่งซี้นะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ยายแดงก็ฝากขอบคุณขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฮักกันแพงกันไว้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปยายแดงก็ขอให้ร่ำให้รวย เงินทองไหลมาเทมา ถืกรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 รางวัลที่ 1 เนี่ยเป็นของยายแดงแล้วล่ะ พวกเจ้าก็ถืกรางวัลที่ 2 ที่ 3 ไปเด้อ <laughs> สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า